นิทานเรื่องการผจญภัยของหมูตัวน้อยในป่ามหัศจรรย์ หมูตัวน้อยกำลังสำรวจป่ามหัศจรรย์ เขารู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้เห็นต้นไม้ยักษ์ที่พูดได้ และดอกไม้ที่มีหน้าตาสดใส เขาหยุดมองไปที่ต้นไม้ยักษ์ที่มีใบสีสันสวยงาม ทันใดนั้นเขาได้พบกับต้นไม้ผู้มีปัญญาที่เริ่มคุยกับเขาเกี่ยวกับการผจญภัยในป่า หมูตัวน้อยรู้สึกสนใจและอยากจะรู้เพิ่มเติม หมูตัวน้อยและต้นไม้ผู้มีปัญหาได้เดินทางไปพร้อมกัน เมื่อพวกเขามาถึงลำธารที่มีน้ำใส หมูตัวน้อยได้พบกับกระรอกเพื่อนที่กำลังเล่นอยู่ กระรอกเพื่อนได้แนะนำให้หมูตัวน้อยรู้จักกับดอกไม้ที่พูดได้ ซึ่งให้คำแนะนำในการหาทางข้ามลำธารเพื่อไปยังจุดหมายที่พวกเขาต้องการ เมื่อพวกเขามาถึงริมลำธารหมูตัวน้อย รู้สึกกลัวที่จะข้ามไป แต่กระรอกเพื่อนใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างสะพานจากกิ่งไม้ พวกเขาข้ามลำธารได้สำเร็จ แต่ทันใดนั้นเสียงดังมาจากป่าทำให้หมูตัวน้อยตกใจ ทำให้เขาต้องคิดนอกกรอบอีกครั้งเพื่อหาทางออก เมื่อพวกเขาเข้าไปสำรวจเสียงนั้น กลับพบกับสัตว์ป่าแปลกที่ต้องการความช่วยเหลือ หมูตัวน้อยได้ใช้ความคิดของเพื่อนในการช่วยเหลือสัตว์เหล่านั้น ในที่สุดหมูตัวน้อยและเพื่อนได้ช่วยสัตว์แปลกนั้นจนสำเร็จ ทุกคนได้เรียนรู้ว่าการทำงานเป็นทีมและการใช้ความคิดสร้างสรรค์นั้นช่วยให้พวกเขาผ่านอุปสรรคได้ เมื่อกลับมาถึงที่ที่ต้นไม้ผู้มีปัญญาอยู่ หมูตัวน้อยรู้สึกขอบคุณเพื่อนที่ช่วยเขาในครั้งนี้ และเขาได้เรียนรู้ว่ามิตรภาพคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หมูตัวน้อยได้กลับบ้านพร้อมกับความทรงจำที่ดีและการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น เขารู้ว่าการคิดนอกกรอบและการมีเพื่อนที่ดีนั้นทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ เพื่อนและการคิดนอกกรอบทำให้เราสามารถผ่านอุปสรรคได้